ว้าว ดูนะคะ Popcorn เราพร้อมไหมคะเนี่ย
พร้อมค่ะ
อืม
เป็นเชฟพริกเมื่อเช้าหนูหนูเสิร์ฟอาหารป้าอุ้มแล้วก็หนูก็ทำไข่เจียวให้ป้าด้วยค่ะ
อือหือ
พอพอหนูนึกจะกินคนเดียวหนูก็ทำฟองเดียวแล้วหนูก็นึกถึงป้าแล้วหนูเลยทำให้ป้าอีกฟองหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนี้เราทำอะไรคะ พอตอนเย็นเราทำอะไรคะ
Popcorn กิน
เพราะว่าเราจะมีอะไรวันนี้ Movie Night Movie Night คืออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นวันที่เราจะดูหนังกัน
อันนี้คือน้ำอะไร
วันนี้เราจะดูหนังเรื่องอะไร เป็นหนังที่เราดูกันไปแล้ว แต่ว่าป้าอุ้มยังไม่ได้ดู แต่มันเป็นน่ารัก
ฮ่า
เรื่องอะไรคะ
หมา
Dog's Journey
Dog Journey
อืม
หนูก็ลืมเรื่องไปหมดแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะได้ดูพร้อมป้า
ดูซิว่าใครจะร้องไห้บ้าง ป้าอุ้มร้องไห้แน่นอนค่ะ
ทำไม
อ้าว ป้าอุ้มเขารักหมามาก ส่วนเราดูแล้วครั้งหนึ่งเราก็ไม่ร้องหรอก ว่าไหม หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาเขย่า ก็ใส่ผง มันเป็นเกลือกับชีสนะคะ ผงเกลือกับเนยนะคะ
นี่หนูเพื่อนเพื่อนค่ะนี้หนูไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะคะ
ก็เป็นผงเกลือกับเนยนะคะ
อันนี้หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะป้าอุ
Sea salt เนี่ยเขาเขียนว่า
อันนี้
sea salt and butter พอเราใส่ผงไปแล้วก็เขย่านะคะ เดี๋ยวลองดู ฝีมือ
แม่อันนี้มันต้องทำอะไร ต้องใส่เพิ่มไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วค่ะ อันนั้นเอาไว้อีกอันนึง
นี่มันทำอะไร
อันนี้เอาไว้อีกอีกซองหนึ่งค่ะ เราทำแค่ซองเดียวค่ะ แค่ซองเดียวก็กินจะไม่หมดแล้ว เห็นไหมเนี่ย ว้าว ว้าวไหมคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ Popcorn อืม สุดยอดไปเลย เยี่ยม อืม